สัตว์ป่าที่พบในเส้นทางศึกษาธรรมชาติสันหนอกวัว สถานีสัตว์ป่าที่พบสถานีนี้จะแสดงภาพสัตว์ป่าที่ตั้งกล้องถ่ายไว้ได้ เช่น เสือโคร่ง เลียงผา กระทิง หมีหมา เสือดาว ไก่ฟ้าหลังเทา พี่เอ็มบอกว่าที่นี่มีทั้งงูกับปะ งูจงอาง งูเขียว งูเห่า เสือดำ เสือดาว หมีควาย หมีขอ เลียงผา หมาไม้ และเราก็ได้พบรอยเท้าของเจ้ากระทิงที่อาจจะมาหากินกับลูกน้อย
นี่ตัวลูกเนี่ยนี่ตัวเล็กตัวใหญ่
เดินตามแม่
นี่ แล้วก็ตรงนี้ เดินไปนี่
เจองูไซโยกที่ทำให้กระตุ้นความตื่นเต้นขึ้นมาได้ดีเลยทีเดียว นั่นเห็นกันไหม ส่วนตัวก็ตกใจนะ ไม่คิดว่าจะมาเจอเต่าบนเขานี้เลย เจอรอยกรงเล็บหมีที่ฝากไว้กับต้นไม้
จะปีนขึ้นไป รอบต้นเลยค่ะ
ขอด้านนี้มีไหมอ่ะ
นี่ฝั่งนี้
และบางช่วงก็ได้กลิ่นฉุนเหมือนฉี่แมวด้วยนะ และนี่ก็คงเป็นเหตุผลหลักที่จะต้องมีเจ้าหน้าที่คอยประกบและให้ข้อมูลอยู่ในแต่ละกลุ่ม มาดูคลิปเต็มได้ที่ช่องทางนี้เลย